Akrapovic 14 นิ้วนะฮะได้เปลี่ยนที่ผมได้รีวิวไปแล้วผมนะ นี่ได้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวนี้ โอ้ตัวนั้นมันดังเกิน มันตุบๆตับๆยังไงไม่รู้อะ <laughs> เสียงโคตรแบบ เสียงโคตรได้อะ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมนะ หลังจากที่หายไปนานนะ ครับปีใหม่ที่แล้วนะ ไม่ใช่ที่แล้วดิ 2-3 วันที่ผ่านมานะผมนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลย เดี๋ยว ผมจะมาให้ฟังเสียง2คันนะครับผมเสียงท่อ 14 นิ้วเหมือนกันนะครับผม Akrapovic นะฮะ ว่าเสียง2คันรวมกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมนะ <coughs> เดี๋ยวผมสตาร์ทเลย เดี๋ยวเอา R15 ก่อน โอเค เสียงนุ่มๆนะฮะ เดี๋ยวมา M-Slaz นะฮะทีนี้ กุญแจอยู่ด้วยนะครับผมนะ โอเค สตาร์ทเลยฮะ ไงครับผม เสียงตีกันเลยฮะ โห เสียงโคตรเพราะ เสียงโคตรเพราะครับ เอาออกเลย ตุบตับตุบตับอ่ะ นี่มันเป็นเดินเบามั้งยังไม่นี่ Akrapovic 14 นิ้วนะฮะได้เปลี่ยน ที่ผมได้รีวิวไปแล้วผมนะ นี่ได้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวนี้ โอ้ตัวนั้นมันดังเกิน ดังแบบแผดๆอ่ะ มันตุบๆตับๆยังไงไม่รู้อะ <laughs> เสียงโคตรแบบ เสียงโคตรได้อ่ะ โอ้โห เสียงโคตรเพราะ <laughs> อันนี้มันจะเป็นตุบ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  เนี่ยมันหลุบตืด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 ยังไงไม่รู้ เสียงคนละแบบเลยนะครับผมนะเป็นที่คอมั้งน่าจะเป็นที่คอแหละ ของผมมันเป็นคอบอมนะ เนี่ย เป็นคอบอม M slash เป็นยิงตรงเลยครับผมนะ เนี่ย โอ้ เสียงโคตรเพราะ เหมือนรถสองสูบอ่ะ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็นะครับผมนะ ตอนนี้78คนแล้วครับผมนะโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ